หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับประเด็นร้อนหลังเกมแมนยูไนเต็ดบุกชนะแอสตันวิลล่า 3-1 ปีศาจแดงโดนนำไปก่อนแต่ยิงแซง 3 ลูกรวด comeback ได้อีกครั้ง ขอบคุณพลพรรคผีแดงที่อยู่กันในไลฟ์เมื่อคืนที่ผ่านมา สามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอ พร้อมทำให้พลาดข่าวสารคัดเน้นๆทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้น add ไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เช่นกันท่านไหนที่อยากจะพูดคุยกับผมส่วนตัวและเพื่อนๆแฟนผีแดงสามารถกดจอยกลุ่ม Open Chat ได้อีกหนึ่งช่องทางครับ เกมเมื่อคืนถือเป็นเกมสำคัญในการการันตีท็อปโฟร์พร้อมทั้งทิ้งช่องว่างห่างเชลซีอันดับ 3 โอเลกุน่าโซชาเลือกเน้นในเกมนี้พักเอดิสัน คาวานี่คนเดียวไว้ข้างสนาม เพราะเพิ่งจะลงตัวจริงมาในเกมแพ้โรม่ากลางสัปดาห์ การตัดสินใจครั้งนี้ถือว่าสำคัญเพราะสภาพร่างกายนักเตะนั้นอ่อนล้าเต็มทีต้องลงเตะต่อเนื่อง 4 เกมในรอบ 7-8 วันยูไนเต็ดเริ่มเกมตามสไตล์ของพวกเขาครับคือเล่นให้ทั่วสนามฝากบอลไปที่บรูโน่ แฟร์นันเดสและปอล ป็อกบาเพื่อปั้นเกม โดยมีลุคชอเติมขึ้นมาสนับสนุนฝั่งซ้าย และโรนัลด์บิซาก้าเติมขึ้นมาฝั่งขวาเดลกาซัดตรงกรอบเกือบตลอดแต่ไม่ผ่านมือเอมิลิโน มาร์ติเนสที่ยืนตำแหน่งดี ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าตัวลูกปีศาจแดงยิงเบาไป และไม่หนีมือผู้รักษาประตูมากนัก วิลล่าใช้การ pressing สูงปิดการตั้งเกมจากแนวหลังของยูไนเต็ด เฟร็ดกับสกอตต์แมคโทมิเนแกะ pressing ได้ไม่เนียนนัก เพราะป็อกบาผู้นำในการแกะ pressing อยู่ด้านซ้าย โดนตามติดโดยแมตตี้แคชและดักลาสลุย แต่ปอลก็ครองบอลและใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์ ด้วยการพักพลิกบอลและจ่ายต่อไปที่แรชชี่หรือกรีนวูดยูไนเต็ดโดนลงโทษช่วงท้ายครึ่งแรกครับเฟร็ดจ่ายบอลจวนตัวให้สกอตตี้ เพื่อนไม่พร้อมเล่นและโดนฉกไป ก่อนที่วิลล่าจะประสานงานกันบนทางเตาได้ยิงเสียบสามเหลี่ยมชนิดที่ดีเฮนเดอร์สันหมดสิทธิ์นี่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ต้องค่อยๆปรับแก้กันต่อ เราพลาดเองแล้วก็วิลล่า pressing ดีเข้าถึงตัวเร็ว ได้ประตูที่ต้องการไปกระตุกโดดเสือของโอเลกุน่าโซชาและทัพผีแดงในช่วงครึ่งหลัง ที่เป็นจอม comeback อยู่แล้ว เมื่อคืนช่วงที่พากย์อยู่นั้นและเชียร์กับแฟนๆผมมีความรู้สึกว่าเราจะกลับมาได้ เพราะทรงเกมไม่ได้แย่และมีจังหวะเข้าทำที่ดีหลายครั้ง ขาดแค่ยังไม่ลงล็อก ช็อตการจบสกอร์ไม่ได้เป็นรองทีมเจ้าถิ่นเลย ครึ่งหลังชื่นชอบโอเลกุน่าโซชาและทัพผีแดงที่แก้เกมมาดีครับ ให้ผู้เล่นขยันวิ่งมากขึ้นหาพื้นที่เร่ง speed เกมขึ้นมา บรูโน่กับป็อกบามีบทบาทมากขึ้น ในการเชื่อมกับแรดฟอร์ดและกรีนวูดรวมถึงแบ็คทั้งสองฝั่ง สกอตกับเฟร็ดก็เหมือนจะถูกกระตุ้นมาให้เข้าถึงบอลให้เร็ว คอยซ่อมบอล2ที่เพื่อนๆทำเสีย สกอตจากที่ครึ่งแรกนั้นเหนื่อยไปหน่อยก็กล้าพาบอลทะลุทะลวงขึ้นมาด้านบน ใช้จุดเด่นของตัวเองให้เป็นประโยชน์ผนึกกำลังกับเฟร็ดได้เมามัน กดใส่วิลล่าตั้งแต่ช่วงเริ่มต้น แผงหลังทั้งหมดนั้นเล่นอยู่ในมาตรฐานทั้ง2ฟูลแบ็กและคู่เซนเตอร์ วานบิสซาก้าขึ้นสุดลงสุดไม่ปล่อยให้เอลกาซี่ผ่านง่ายๆ ขณะที่ชอนนั้นเล่นเกมรับดีเกมรุกก็เยี่ยม เป็นแบ็กซ้ายที่ได้โอกาสเปิดบอลและยิงค่อนข้างเยอะ ความแข็งแกร่งของปอป็อกบาสร้างความอันตรายได้ และยูไนเต็ดก็พาบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายได้มากขึ้นตามไปด้วย จังหวะไถไปเรื่อยๆของปอลนั้นบวกกับความใหญ่ที่บังบอลมิดเลขจุดโทษจากดักลาสลุยได้ตามระเบียบ ป็อกบาทำแบบนี้ได้หลายครั้งครับกับการครองบอลที่ดี บวกกับ basic ฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม จุดประกายการคัมแบ็กของปีศาจแดงด้วยจุดโทษของบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ซัดคมกริบ บรูโน่ซัดไปแล้ว 27 ประตูกับทำ 17 แอสซิสต์ทุกรายการซีซั่นนี้ พลพรรคผีแดงเริ่มมั่นใจมากขึ้นกับการคัมแบ็กกลับมา พร้อมเวลาที่เหลืออยู่อีกเกือบ 40 นาที การเชื่อมกันทางขวาของบิซาก้าเติมสูงช่วยกับแรชชี่ได้ลากจี้ และเมสันกรีนวูดมาผนึกกำลังอีกคน overload ผู้เล่นไปลุมกินโต๊ะแมตช์ทาร์เก็ตแบ็กซ้ายเจ้าถิ่น จังหวะเชื่อมกันก่อนที่จะจบด้วยเมสันกรีนวูดซัดลูกเก่งเบียดเสาแรกเข้าไป กลายเป็นประตูที่ 11 ในทุกรายการของเมสันซีซั่นนี้ และเป็นนักเตะที่อายุไม่เกิน 19 ปี ที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกมากที่สุด 16 ประตูแซงหน้าเวนรูนี่อดีตหัวหอกปีศาจแดง ที่ยิงก่อนอายุ 20 ได้ 15 ประตู จารึกประวัติศาสตร์บทใหม่แซงหน้าตำนาน เมื่อนำแล้วหลายคนมองว่ายูไนเต็ดต้องหาประตู 3-1 โดยเร็ว เพื่อยิงให้ขาด ไม่ซ้ำรอยกับที่เคยทำพลาดในหลายๆเกมก่อน และป้องกันการคัมแบ็กของวิลล่าเช่นกัน หลังเคยน้ำตาตกมาแล้วในซีซั่นนี้หลายครั้งที่นำแค่ประตูเดียวแล้วโดนตีเสมอ เอดิสัน คาวานี่ลงมาแทนเมสันกรีนวูดนาที 65 โซชาเลือกเพิ่มความเก๋าและอาวุธแปลกใหม่ขยับแรชชี่ออกริมเส้น การลงมาของท่านในพรานเพิ่มความคึกคักให้กับเพื่อนๆ แต่เขาก็ต้องลงมาช่วยเกมรับก่อนในช่วงแรก มงสกัดช่วยทีมเอาไว้ และมาช่วยไล่บอลตรงกลาง ผู้ตัดสินคริสคาวานาดค่อนข้างจะให้ฟาวล์แมนยูยากนิดนึง โดยเฉพาะลุคชอทางซ้าย ที่แทบไม่ได้ฟาวล์ก่อนที่คาวานี่จะลงไปช่วยตัดเกมและเสียฟรีคิก ต่อเนื่องกับเหตุการณ์นั้นที่แฟนๆเป็นห่วงคืออาการบาดเจ็บของแฮร์รี่แม็คไกวร์ที่พยายามจะฝืนเล่นต่อแต่เล่นไม่ไหว ต้องเปลี่ยนอริกบายี่ลงมา โอเลกุนาโซชาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่ากัปตันต้องพักประมาณ 2-3 สัปดาห์ และหวังว่าเขาจะหายทันในนัดชิงยูโรปาลีกปลายเดือนนี้ นักข่าวที่อยู่ในสนามเห็นแม็คไกวร์เดินออกไปขึ้นรถบัสของทีม โดยใส่เฝือกอ่อนที่ข้อเท้านั่นแปลว่าเกมที่เหลือในพรีเมียร์ลีกก็หลังจอมแกร่งจะหายจากขุมกำลังของสโมสรไปในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเหลือแค่ลินเดเลิฟ บายี่และตวนเซเบ้ กับโปรแกรมที่ต้องดวลกับเลสเตอร์ ลิเวอร์พูล ฟูลแลม และวูฟแฮมตันปีศาจแดง play safe มากขึ้นส่งเนมันยามาติชมาปิดเกมแทนบรูโน่ช่วงท้าย พี่นิ่งถอยไปยืนต่ำคู่กับลินเลิฟและบายี่ ช่วยเซตเกมขึ้นมาและคุมจังหวะเน้นการครองบอล แต่การขึ้นมาขึงขังในช่วงท้ายแรดฟอร์ดรับบอลต่อจากเฟร็ด เงยหน้าขึ้นมองตัวจบสกอร์ท่านนายพรานคาวานี่วิ่งเข้าจุดนัดพบ และชีเปิดถวายพานแบบงามหยดคาวานี่มงฝัง 3-1 ให้พลพรรคผีแดงได้เฮแบบสุดเสียง ทิ้งห่าง 2 สกอร์ เอดิสันคาวานี่ต้องได้รับคำชมอย่างมากทั้งการช่วยเกมรับ ความเก่าประสบการณ์ที่เขามอบให้กับทีม แล้วการจบสกอร์เพียงไม่กี่ครั้งแต่เปลี่ยนเป็นประตูได้ท่านนายพรานทำสถิติยิงประตูในเกมลีกในฐานะตัวสำรอง 5 ประตูในซีซั่นนี้ครับ เทียบเท่ากับโอเลกุนาโซชาที่ทำไว้ในฤดูกาล 1998 ถึง 1999 และชิชาริโต้ฤดูกาล 2010 ถึง 2011 ซึ่งกองหน้าตัวเก่าสามารถทำสถิติแซงได้กับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ในท้ายฤดูกาล โอเลกุนาโซชาให้สัมภาษณ์ว่าเขาหวังจะได้ใช้คาวานี่ต่อไปในซีซั่นหน้ายูไนเต็ดมีกองหน้าคนละรุ่น ตัวเก่าอย่างคาวานี่ที่มาพร้อมอาวุธหนักและประสบการณ์ และเมสันกรีนวูดกับความสดเต็มเปี่ยมและความคมที่ไม่เป็นสองรองใคร คณะนักเตะและผู้จัดการทีมจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวดีเฮนเดอร์สัน 7 อารอนวิสซาก้า 8 วิกตอร์ลินเลิฟ 5 แฮร์รี่แม็คไกวร์ 6 ลุคชอ 7 สกอตต์แม็กโทมิเน่ 5 เฟร็ด 6 เมสันกรีนวูด 8 บูโน่ แฟร์นันเดส 6 ปอล ป็อกบา 7 มาคัส แรดฟอร์ด 5 ตัวสำรอง 3 คนเอดิสัน คาวานี่ 8 เอริก บายี่ 6 เนมยามาติช 6 และคะแนนผู้จัดการทีมโอเลกุน่าโซชา 7 ปีศาจแดงการันตีพื้นที่ท็อปโฟร์แน่นอนแล้วจากชัยชนะในเกมนี้ และจะมีคะแนนมากกว่าลิเวอร์พูลแน่นอนหลังจบซีซั่น ได้ไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า แข่ง 34 นัดมี 70 คะแนน ตามหลังซิตี้จ่าฝูง 10 คะแนนหนีห่างเชลซีอันดับ 3 เพิ่มเป็น 6 คะแนนผลิตกำลังเชียร์ปีศาจแดงแบบเข้มข้นเคียงข้างกันต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมหวังแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย